คนที่เขาปั้นหุ่นได้ล้วนมีความรักนะครับ รู้ยังนี่เฮ้ยจริงๆนะครับ เพราะคนที่เขาปั้นหุ่นได้เขาจะมีความรักที่เรียกว่าความรักตัวเองนั่นเองครับ ถ้าเรารักตัวเองเราจะให้สิ่งดีๆและสิ่งที่ดีที่สุดเลยกับตัวเองเสมอ นี่คือปรัชญาชีวิตผมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะผมมีความรู้สึกว่าการที่ผมปั้นหุ่นได้ ผมเองก็รักตัวเองมากครับ เพราะผมมีความรู้สึกว่าผมอยากเห็นตัวเองสุขภาพร่างกายดี อยากเห็นตัวเองมีรูปร่างที่ดีขึ้น ดังนั้นเราก็จะเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ให้ครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายจริงๆ เลือกที่จะให้ตัวเองได้ออกกำลังกายครับทำทั้ง weight training เพื่อสร้างความฟิตความ firm ทำทั้ง cardio เพื่อลดไขมันส่วนเกินอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเรารักตัวเองเราก็พร้อมที่จะลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง และแน่นอนครับยังไม่ใช่แค่นี้สำหรับการปั้นหุ่น ยังมีในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอด้วย เพราะเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีชาร์จพลังมาให้เต็มร้อยก็ต้องนอนให้เต็มที่ หกถึงแปด ชั่วโมง และที่สำคัญถ้าเรานอนดีผลลัพธ์ที่เราจะได้จากการคุมอาหารและการออกกำลังกาย เราจะสามารถเห็นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอีกด้วย และสุดท้ายและท้ายสุดก็คือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ไม่เครียด เพราะคนที่เขามีความสุขและไม่เครียดกับชีวิต ก็จะทำให้เราสามารถปั้นหุ่นได้ดีและเร็วขึ้นได้อีกเช่นเดียวกัน ถ้ายังไงขอฝากคลิปพิเศษเอาไว้เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนได้มีความรักตัวเองกันเยอะๆนะครับ ถ้าเรารักตัวเองเราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองเสมอ ด้วยรักและปรารถนาดีลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ